อ่าพอกันมาปุ๊บเราลงเข่า
เอาจุดแล้วก็มาเลย
ได้เพราะจุดเสร็จปุ๊บ อ่าจุดทุกเทียนแล้ว อ่า เสร็จปุ๊บเสร็จแล้วแกะออกอ่า
ไม่หยุดคือองค์ที่สอง ผมก็ส่งนะจะไม่ต้องส่งหลายรอบ
อ่ามือส่งอ่าครับ นะครับ ดังนั้นก็มันจะช่วงกลางๆอ่ะมันที่จะปุบเข้าไป ดังนั้นเราต้องสังเกตให้ดี อึ๊บ ทำไมพี่ไม้ไม่ไหวอึ๊บ แปดสิบเปอร์เซ็นต์โอเค อึ๊บ โอ้ขาเป๋
จุดสำคัญที่สุดก็คือสมาธิใช่ไหมครับ สมาธิแล้วก็ดูเพื่อนที่อยู่ข้างหน้า นะครับ อ่าอย่างที่สองก็คือ พรุ่งนี้พอเราแต่งปกติขาวแล้วเนี่ยมันจะต้องใส่รองเท้าใช่ไหมก็จะไม่เหมือนวันนี้วันนี้ที่ใส่ถุงเท้าเนี่ยมันก็จะอีกแบบนึงแต่พอเป็นเป็นรองเท้ามันก็จะอีก step หนึ่ง เพราะนั้นตอนเช้ามาก็ลองซ้อมตอนที่ใส่รองเท้าอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างอื่นก็โอเคที่ให้สี่คนออกมา ข้างหน้านี่คือตัวอย่างที่ดีที่สุดแล้วครับ <laughs> ตัวอย่างที่ดีที่สุด ไม่ใช่ว่า ทำได้ไม่ดีแล้วเอามาซ่อมไม่ใช่นะครับอันนี้คือตัวอย่างที่ดีที่สุด
แต่เคย
ใช่ไหมป๊า
เคยตั้งข้อสังเกตว่าเวลาใส่รองเท้าพอเจอพรมเนี่ยเวลาเราหมุนส้นเท้าหมุนจะ
อ่า อ่าอ่า อ่า
มันจะอาจจะดูไม่ค่อย
เพราะนั้นเราต้องหาหาจุดที่มันพอดีของเราใช่ไหมบางทีไปเจอพื้นพรมไม่แน่นใช่ไหมพอไปปุ๊บพรมตามรองเท้าไปเลยนะครับ
ต้องดู
ก็วันนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับช่วยกันโอเคครับ ปิดการฝึกซ้อม